สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูเหมาะสำหรับทำทานปีใหม่พอดีเลยค่ะ แซนด์วิชค็อกเทลกุ้งนั่นเอง มาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ว่าเราต้องใช้อะไรมั่ง ก็จะมีขนมปังนะคะ มีกุ้งค่ะ ใครมีตัวใหญ่กว่านี้ก็หั่นเป็นเล็กๆได้นะคะ วันนี้ได้ผักสลัดสีม่วงมาค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำสลัดนะคะ นี่ซื้อที่เซเว่นนะคะ เป็นน้ำสลัดซีซ่าค่ะ ซองละสิบสี่บาทค่ะ แล้วก็มีไม้นะคะ เอาไว้เสียบค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาตัดขอบขนมปังเราออกก่อนนะคะ ใครไม่อยากตัดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย ทีนี้ตัดขอบเสร็จแล้วค่ะ ตัดครึ่งนะคะ นี่ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยมากนะคะ ทีนี้ไปเตรียมกุ้งกันค่ะ ต่อมาก็น้ำสลัดของเรานะคะ นี่ มันมีหลายรสนะคะในเซเว่น ตามใจเลยค่ะ ชอบแบบไหนรสชาติอะไร นี่ก็ คลุกกุ้งกับน้ำสลัดให้เข้ากันนะคะ นี้เราก็จะเอาไปเสียบกับขนมปังนะคะ นี่ต่อมา เราก็ผักสลัดของเรานะคะ วางบนขนมปังแบบนี้ ตามด้วยกุ้งค่ะ นี่ ใส่น้ำสลัดเพิ่มไปหน่อยนึง เสร็จแล้วขนมปังอีกแผ่นค่ะ ประกบ เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้นะคะ จนขนมปังเราหมดค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ นี่ หน้าตาที่เสร็จแล้วของเรา ทีนี้เราไปชิมกันค่ะ
อืมค็อกเทลวิดวิดกุ้ง <laughs> นี่นะครับ เห็นไหม
อืม
อืมมา อืม อืมอืมอืม อืม น้ำสลัดอร่อยอ่ะ เป็นเมนูค็อกเทลปาร์ตี้นะครับ ก็เด็กๆก็จะทำกินกันวันปีใหม่นี่ก็ น่าจะโอเคเลยนะครับ อีกสักชิ้นอร่อย อืม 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 เยี่ยม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก หากใครยังไม่กดไลค์กด subscribe นะครับ กดได้เลยนี่ แล้วเจอกันใหม่นะครับ เมนูหน้า บาย เย้